สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับเค้กเนยสดวานิลานะคะ ฟูสูงสวยมากๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ใส่ไข่นะคะลงในอ่างผสมค่ะ เกลือ น้ำตาลทราย จากนั้นนะคะ ผสมด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ เป็นเวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ หรือให้แน่ใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ไข่ไก่มีสีอ่อนลงและข้นฟูขาวดีแล้วนะคะ เราจะทยอยใส่เนยละลายนะคะ โดยใส่เนยละลายลงไปช้าๆพร้อมกับผสมไปด้วยนะคะ ด้วยความเร็วกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทยอยใส่นมลงไปช้าๆนะคะ พร้อมกับผสมไปด้วยนะคะ ใช้ความเร็วกลางค่ะ จากนั้นนะคะวานิลาเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ปริมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของวานิลาที่ใช้นะคะ แป้งเค้กค่ะ ผงฟูค่ะ ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะผสมด้วยสปีดต่ำนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะคะ ใช้หัวตะกร้อนะคะ วนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเค้กฟุ้งขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดอ่างเล็กน้อยนะคะ เราจะเห็นว่าตามขอบอ่างยังมีเศษแป้งอยู่นะคะ ให้ปาดอ่างด้วย จากนั้นนะคะเราจะผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ความเร็วต่ำนะคะ แค่พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันและหมดผงแป้งดีค่ะ จากนั้นนะคะ ปาดอ่างค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ เช็คดูปาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้นะคะ ปาดให้ถึงก้นแบบนี้นะคะ เช็คดูว่าไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะ เนยไม่นอนก้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์วันนี้นะคะเปิ้ลใช้พิมพ์ 5 นิ้วหรือ 15 เซนนะคะ 2 พิมพ์ เทยกสูงๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมนำเค้กเข้าเตาอบได้เลยนะคะ ก่อนนำเข้าเตาอบนะคะ ให้เคาะพิมพ์ 1-2 ครั้งนะคะ แบบนี้เพื่อที่จะให้ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะ ดันขึ้นมาด้านบนนะคะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ทั้งสองพิมพ์เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ให้เขาเซตตัวในพิมพ์นะคะ 3 นาทีนะคะ 3-5 นาที จากนั้นค่อยยกออกจากพิมพ์ค่ะ